รวมคำศัพท์ยากที่เจอในข้อสอบจริง TCAS หกสิบเจ็ด กับครูพลอย Berante English ค่ะ ข้อสอบ TGAT กับข้อสอบ A Level เนี่ยนะคะ มันมีความพัฒนายาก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 ขึ้นตลอด โดยเฉพาะเรื่องของคำศัพท์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน TCAS ปี หกสิบเจ็ด เนี่ย มีคำศัพท์ Advanced ตัวไหนบ้าง มาดูกันดีกว่า คำแรกคือคำว่า discreet discreet แปลว่ารอบคอบ ซึ่งปกติเราไม่ได้ใช้คำนี้กันเลยเนาะ แต่ข้อสอบใช้ไง ข้อสอบมาเลยค่ะ Double locking is a discreet tactic to protect the house. และคำศัพท์ที่ สอง ค่ะ คือคำว่า integrity integrity คือความซื่อตรง ความครบถ้วนสมบูรณ์โดยปกติเลย และคำที่ สาม คือคำว่า undermine undermine แปลว่าไปขุดอยู่ข้างใต้ก็คือเป็นตัวอีบ่อนทำลาย คอยทำลายให้แบบกำลังมันอ่อนลงอะค่ะ มาดูโจทย์ข้อสอบกัน Cheating undermines the integrity of the education system. อย่างที่บอกไปคำศัพท์ advanced level ยากมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นรู้ศัพท์เตรียมไว้มีชัยไปกว่าครึ่งกับครูพลอย Berante English ค่ะ